tr60 กับฟรุ้งฟริ้งในแบบของ Note 8 เปิดเบอร์ 8 เลยที่กล้องหน้าอันไหนจะสวยกว่ากัน ไปดูไหม มีฟีเจอร์หนึ่งที่อยู่ในกล้องฟรุ้งฟริ้งที่ซีชอบมาก คือฟีเจอร์ในการนับถอยหลังเพื่อถ่ายรูปติดกัน 5 ภาพ
โหมดนี้ซีเรียกว่าโหมดสติกเกอร์ดูนะ ก็เป็นโหมดดัดจริตของเรานะคะที่เราจะแชร์ประมาณแบบ 4-5 แชร์นะคะ มี กล้องหน้าของ Note 8 ตัวนี้ที่ซีแอบลองใช้แล้วซีรู้สึกว่ามันแอบแจ๋วแหววมากเลย เลยจะเอามาใส่แทน tr60 แล้วลองดูว่าอันไหนมันจะฟรุ้งฟริ้งกว่ากันนะคะ
โน้ต8ปะทะฟรุ้งฟริ้ง
มันก็ฟรุ้งฟริ้งได้ถึงระดับที่เป็นเบอร์ใหญ่เหมือนกันนะคะ โหมดเซลฟี่นะคะ ฟรุ้งฟริ้งได้ถึงระดับ 8 นะคะ คือระดับ maximum มัน ดูระดับ0นะ นี่คือระดับ 8 นะคะ ที่มานับถอยหลัง 3 รูป ไม่โฟกัส ทำไมรอบนี้ไม่โฟกัสวะ เอาเป็นว่าซีทดสอบในโหมด Beauty นะคะ ยังไม่ถึงกับชนะกล้องฟรุ้งฟริ้งนะคะ เพราะว่ากล้องฟรุ้งฟริ้งทำได้ดีกว่า ในส่วนของความฟรุ้งฟริ้งจัดหนัก
ดูเหมือนกับรายละเอียดที่เราต้องการให้ลดทอนกล้องฟรุ้งฟริ้งจะตอบโจทย์มากกว่า
ที่ผู้หญิงจะชอบมากๆก็คือหน้ามันจะขาวแล้วหน้ามันก็จะเรียว auto มากนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกล้องก็คือกล้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนประกอบที่อยู่ในกล้องและซอฟต์แวร์ที่อยู่ในกล้องแน่นอนว่า ความเหนือชั้นก็ต้องมี
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย โหมดฟรุ้งฟริ้งหรือ Beauty ของ ซัมซุง ก็สวยขาวได้ไม่เลว แต่ยังไม่ smooth หนัก คือเปิดเบอร์ 8 แล้วเนี่ย ก็ยังไม่ smooth หนักเท่ากล้องฟรุ้งฟริ้งด้วย tr60
แต่ส่วนของสมาร์ทโฟนก็จะมีข้อดีตรงที่ว่าคุณอัปเดตแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะเป็น Camera 360 Beauty Plus อะไรเชิญไปเหลากันได้เต็มที่ ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมแล้วสมาร์ทโฟนที่ทำได้ถึงขนาดนี้ในกล้องหน้าซีว่าไม่เลวเลย เพราะว่าถ้าคุณได้ดูตอนช่วงของการถ่ายภาพแสงน้อย แล้วเป็นกล้องหน้าที่ฟรุ้งฟริ้งเนี่ยมันสุดมาก จบนะ